คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศงานแฟนคอนของปอนด์ภูวินทร์ที่ได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ โดยงานนี้ก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างเจมีไนน์นรวิชญ์มาร่วมสร้างสีสันความสนุกสนานด้วย
All the lights passing by, got no brakes now. Guess I'm feeling alive 'cause you're here now. We are busy. I feel we're body tight and low down. Your love is alright. Full speed, we ride or we die. I feel it, I feel the burning time and low down. Your love is alright.
ยอมเธอเป็นที่หน้าตายอมไม่เพราะเธอเป็นที่รัก ไม่เคยคิดจะพักก็รักก็รักแค่ฉันไง ยอมให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักแค่เธอคนเดียว You're everything all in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  You're everything.
Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Take it, take it off, take it, take it off. ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อน Take it, take it off, take it, take it off. และเดี๋ยวฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ Yeah.
Relax baby Relax baby
ที่นั้นมีโกหกที่ยอมให้เธอเข้ามา in my mind.
เธอเธอเธอฉันก็จะ
โจะโจะโจะเฮ้ยผมผมผมไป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 เอ้ยเอ้ยโยกโยก โอ้โห ผ้าแห้งหมดแล้ว daddy มาก โอ้โห ไป โอ้ยโอ้ย เออเออ เออ
หัวใจได้รักใครมีและความที่แค่คนที่ไม่รู้จักกับใคร
ตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย
ที่ยิ้มให้กันตรง
ไปแล้วอะ
ปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
นี่คุณพาผมมาทำอะไรเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดมึงก็ชอบนี่แหละ
ปกติแล้วผม ปกติผมไม่ใช่คนอย่างนี้ คุณเอาผมมาทำอะไร
แหม
ปกติเป็นคนยังไง
ปกติผมเป็นคนสุขุมนุ่มลึก
รู้สึก
เป็นเป็นคนแท้
เออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยติดตลกสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยติดตลกเท่าไหร่
ถูกต้อง
อย่าง love
I need someone
เออ
oh yeah
โอ้ yes เจมีไนน์
ติดคุณทีมา
เอาขอเสียงให้เจมีไนน์อีกรอบหนึงครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเซอร์ไพรส์กันไหมครับผม
แต่คือจากที่ผมดูในโซเชียลเนี่ย ยังไม่ค่อยมีใครเดาเจมีไนน์ป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
เฮ้ยผมเห็นมีกันเยอะเลย
เอามีกันเยอะเลยเหรอ
อ๋อมีกันเยอะเลยเหรอ
ทำไมคิดว่า
คืออ่ะคือมันมีกระติกน้ำกระติกน้ำหนึ่งอยู่ข้างหลังเวทีใช่ไหมอ่าอันนั้นน่ะกระติกน้ำนั้นผมเคยใช้ แต่กระติกน้ำนั้นมันไม่ได้มีอันเดียวของโลก เพราะว่าพี่หญิงก็มี
อ่า
เขาเลยคิดว่าผมมาแต่จริงๆอันนั้นไม่ใช่ของผมจริงๆนะ แต่ก็มาจริง
อ๋อ นี่ความผิดพี่หญิงเหรอ
ใช่
เอ้าพี่หญิง
โอ้ยแต่ผมชอบโชว์พวกคุณมากนะ
จัดให้
ชอบโชว์มาก
จัดให้เลยเมถุน
อุ๊ย
ต้องบอกก่อนว่าคือจริงๆแล้วอะตอนที่จะชวนคุณมาเกสใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบอุ้ยเจมีไนน์เขาจะมาไหมนะ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่
ฮอตอ่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตคู่ Impact สามปีซ้อน
เออ
เขาจะมาเหรอแบบ Rendezvous Fan Con ของเราอะ
ว่า
แต่ก็แต่ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณเพื่อนมากๆเพื่อนแบบเสียสละเวลามาให้นะครับผม
โอ้มาอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย เป็นเกียรติมากๆขอบคุณที่ชวนกันครับ ดีใจดีใจมากๆดีใจเอ่อในตัวของพวกคุณทั้งสองคนด้วยที่แบบเออมีคอนเสิร์ตแล้วก็แบบเออตั้งใจทำมากๆผมเห็นโดยเวลาซ้อมของพวกคุณก็ไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็แบบเออตั้งใจซ้อมกันมากแล้วก็คอนเสิร์ตออกมาดีมากๆใช่ไหมครับทุกคนครับ เออ
แล้วคือบอกเลยว่าแบบตอนที่ชวนเจมีไนน์มาใช่ไหมพวกเราอ่ะคิดกันหนักมากว่าแบบเฮ้ยจะให้เจมีไนน์ทำอะไรดี
ทำอะไรดีจะร้องเพลงอะไรดีเออ
เออ จะร้องเพลงอะไรดีจนกระทั่งเรานั่งกันอยู่ในห้องซ้อมหนึ่งวัน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็คุยกันแบบ bounce ไอเดียอยู่ bounce ไอเดียอยู่แล้วก็มีเพลงนี้
เพลงนี้ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วเราก็นั่งฟังไปฟังไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยปกติถ้าคอนเสิร์ตของเจมีไนน์อ่ะ
อ่า
เจมีไนน์จะได้ทำแบบเกือบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่างแล้ว
แต่รู้สึกว่าเจมีไนน์ยังไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ย
เป็น
มันคือเรื่องที่ดีหรือเปล่า ใช่ มันคือเรื่องที่ดี ก็คือคือดีใจมากๆ คือชอบชอบชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ตัวตนหรอกนะ แต่ก็ชอบเป็นเป็นอีก way นึง
ซึ่งตอนแรกอ่ะพวกเราเลือกเพลงมาแบบไม่ได้บอกเจมีไนน์ก่อนด้วย
อ่าใช่
แต่ก็คือแบบบอกแค่ว่ายังไงมันก็ชอบ
ใช่ใช่
อ่ะเราชอบจริง
แล้วชอบแล้วตอนแรกผมเขียนไปถามด้วยว่าแบบเฮ้ยเจมีไนน์ถ้าเป็นแบบเพลงเนี้ย
จริง
อืม
โอเคไหมเพื่อน
อ่า
เออ
เขาเขียนบอกผมว่าอะไรเปล่า ตอนมึงอยากทำอะไรก็ทำเลยเพื่อน
เออน่ารัก
เออ
เอาใช่
สุด
เฮ้ยแต่แต่ผมชอบโชว์พวกคุณทั้งสองคนนะคุณก็
เออ
เออ นี่ก็ in and out
ๆ
in and out โอ้แต่ละคนโชว์เซ็กซี่กันใหญ่เลย
โหคุณไม่ต้องพูดคุณที่ Impact อะติดเธอซะก่อน
เออ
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 ของคุณก็ไม่เบานะครับ
โอ้ยแต่
เฮ้ยวันนี้คุณพกนี้มาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ผมพกลูกคุณหนูด้วยคุณก็มีเพิ่มพูนใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยของเราก็มีนะครับ
โอ้ยนี่เป็นคอลเลคชันใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ยคอลเลคชันครับ
Collection for Winter
เออ
Fall Winter
ใช่
for Winter for Winter
อย่าลืมไปจับจองกันนะครับผม จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop
ถูกต้องครับ
น่ารักมากครับ
น่ารักมาก
จริงๆจริงๆอ่ะคุณมีสองตัวจริงๆผมก็ผมก็มีอีกอันหนึ่งนะ
อยู่ไหน
แต่ว่า เออเขาไม่มาละสิวันนี้ เขาไม่ว่างละสิ
พูดถึงเรื่องนี้กว่า คือจริงๆแล้วอะ
อ่ะ
เราก็ ไม่ได้อยากจะพรากคุณจากเพื่อนสุดที่รักของคุณหรอกนะ
เออ
แต่ว่าพวกคุณเป็นบุคคลที่งานยุ่งจริงๆงานยุ่งจริงๆก็ก็เลยเอ่อ
เออ
ออกมาเป็นโชว์นี้นะครับผมก็
ครับผมครับผม
ก็ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณคุณมากๆขอบคุณคุณมากๆนะครับผมที่สละเวลาแล้วก็มาพวกมาหาพวกเราในวันนี้นะครับผมสนุกไหมเมื่อกี้
ก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่ชวนมา
อ่ะ แต่ว่าผมว่าวันเนี้ย เราให้ airtime มันมากไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากผลงานยัง
อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ให้ให้เดี๋ยวให้อีกนิด
ฝากผลงานหน่อยได้ไหม
ให้ฝากผลงานนิดนึงอ่ะ
นึง เดี๋ยวให้อีกนิดนึงอ่ะ
โอเค เอ่อผลงานโอเคผลงานตอนนี้ครับผมก็จะมีอุ้ยแปลก
ได้ข่าวว่า มีซีรีส์เพิ่งจบไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ใช่เหรอครับผม
ๆถูกต้องครับเอ่อซีรีส์ที่จบไปชื่อ The Dark Dice นะครับผมใครอยากไปดูย้อนหลังได้ก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวครับผม
ครับผมบอกเลยว่าสนุกมากผมแอบไปดูมาด้วย
อุ้ย
สนุกมากจริงๆสนุกมากจริงๆ
ขอบคุณมากครับเพื่อนจ๋า
พล็อตเข้มข้นครับผม
ครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อยครับผมเอ่อเป็นเพลงที่ผม
อันแน่
แต่งเองครับเป็นเพลงชื่อว่า What If ครับผมก็อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะปล่อย teaser มาแล้วก็ฝากฝากไปรับฟังด้วยนะครับผมทาง Riser Music นะครับ
นี่ ครับผม
อ่า
นี่ดีมากเลย
แล้วก็ฝากเพื่อนๆผมสองคนด้วยเพราะว่าเอ่อคุณยังเหลือร้องเพลงอีกเยอะ
ครับผม
อ่า
แล้ว
Love you นะ baby See you
โอ้
Love you too นะครับ
See you
ขอบคุณเจมีไนน์มากๆนะครับที่มาให้พวกเราในวันนี้
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอเสียงให้เจมีไนน์หน่อยครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทำอะไรหายลืมอะไรฮะ
ทำกุญแจรถหายว่ะ
กุญแจรถอย่าบอกนะว่า
เธอไปไหนไม่ได้ทั้งหมดเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้ ชีวิตฉันฉัน
ฉันไม่ได้รับสาย
ทำไงดี
กุญแจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ที่ไหน เธอไปไหนไม่ได้ทั้งหมด ชีวิตฉันฉันนั้นสนุกเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้เธอจะให้ฉันทำไง แจรถอยู่ในบ้านแต่กุญแจบ้านนั้นอยู่ในรถก็จะบอกเข้ารถเข้าบ้านไม่ได้
Just turn down the lights and close the door. But you won't need it anymore. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl.
对会几百，若想把天开卸货，将当劫财。比如你们唱歌，茶具在研磨恰比，记得给我四个字，我大展宏图，大声行走第一次大展宏图，把来放在办公室，大展宏图，这溜溜大型 Mary girl，谢谢瑞谢谢回头见我的乐，丽丽花起我的 telephone。
แล้วเธอจะเห็นเขา
ไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้า แค่ลองมองข้างๆดูนะ เธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ
ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้า คงไม่มีใครรักเธอ
มีหิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะวันนั้น แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อยากให้กรุงเทพรถไม่ติด มันจะเป็นไปได้ไงอยาก
คิดถึงเธอ มันคือคนที่เหงาไม่ที่มีคนที่รักคนที่รักเราลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะเห็นเขา แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือ
และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามข้างเธอที่จริงไม่เคยไกลกัน อยากให้เธอได้จากนี้จนนานเท่านานรักเธอ
ฉันขอมือเธอ ฉันขอมือเธอ กับฉัน
Gotta work, gotta make that money, make purse. Gotta work, come so I make purse. Give a whiplash with the city earth. Gotta, gotta, gotta money, make purse. Gotta work close so I make purse. Gotta get that, gotta get purse. Gotta, gotta, gotta work.
เราต้องห่างกัน เธอรอเท่านั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ให้เธอจำไว้เลย我只把我们分开，我会跟着你，只要你在的等待，不管明天发生什么，为你我的街，为你一个人。อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ เธอกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ ฉันจะรอเท่าไร
ถ้ารบกวนขอดูดวงดาว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ให้เธอเป็นดาวบนฟ้า ที่ฉันจะไม่ละสายตาฉันตลอดไป
เธอคือดวงดาวของฉันตลอดไป
ทุกคนครับ
ถ้ารบกวนขอดูดวงดาว
ในความคิดของคุณนะผมก็ คิดเหมือนกัน เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คุณส่ง list เพลงมาทำให้ผมอยากเลือกเพลงเวลาเพราะว่านอกจากมันจะเป็นการที่เราจะร้องให้แฟนๆแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะ ร้องไว้ให้คุณเหมือนกันนะพูดตรงๆแล้วก็จริงๆแบบคือ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้หรอกครับแต่ว่า ในเซตที่มันเป็นเพลงของแบบพวกงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรพวกเนี้ย คือตอนแรกผมก็ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันว่าคุณอาจจะโอเคไหมเพราะว่าในเรื่อง list เพลงทุกอย่างเนี่ยผมอยากจะถามความสมัครใจของคุณด้วยว่าคุณโอเคหรือเปล่าทั้งในเพลงเต้นในเพลงร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณโอเคผมก็พยายามเลือกเพลงแรกของผมที่เป็นเพลงความลับ อ่าที่แบบ ผมก็ปรึกษาเพื่อนๆแหละว่าเออแบบเราจะเอาเพลงอะไรดีที่มันจะดูแบบ สื่อความหมายที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันได้มากที่สุด จนมันออกมาเป็นก้อนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่คุณโอเคแล้วก็ พอมันเอามามาทำมันประกอบอย่างเงี้ยมันแบบ มัน happy ผมอยากจะชมคุณนะว่าคุณอ่ะ เก่งมากๆเลยผมอยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่า ในทุกๆ playlist เนี่ยคือเราอ่ะคุยกันไว้ตั้งแต่หลังจบ แอล โอ แอล แล้วมาตอนประมาณ กลางปีนะ ทีเนี้ย ผมก็เลยโทรคุยกับภูวินว่าเออเนี่ย เราจะเลือกเพลงอะไรดีที่แบบ ให้ทุกคนที่แบบอยู่กับพวกเรามาในช่วงเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกได้รับความสุขความสนุกทุกๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอะ ดีใจแล้วก็ประทับใจมากที่สุดก็คือคุณยอมมาเต้นกับผมอันนี้พูดจริงๆ ใช่ คือแบบ ผมเป็นคนขี้ขี้อายแล้วทุกคนทุกคนก็รู้อะไรเงี้ยแบบ ผมก็ไม่ค่อยได้แบบ จะพูดแบบความรู้สึก ความในใจอะไรเท่าไหร่แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดที่นี่แล้วกัน ผมก็จะค่อนข้างเขินนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่าเออแบบ ผมแบบไม่ไม่ค่อยแตะตัวกันใช่ไหมที่แบบชอบแบบ ชอบแซวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ แบบ กูกอดมันได้ไหมอ่ะ
哎，这两个人怎么长悄悄？
ผมคิดตั้งแต่วันแรกเลยจนแบบจนมาถึงวันนี้ว่าแบบ คือส่วนตัวเป็นคนที่อินกับอะไรค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟค่อนข้างยากอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณมากๆที่แบบในช่วงเวลาห้าปีก่อนหน้านี้ ยอมรับทุกอย่างที่กูเป็นได้ แล้วก็ จับมือสู้กันมาจนถึงวันนี้ มีคนรักเยอะขึ้นมากๆ แล้วก็ มัน มันไม่รู้จะพูด ยังไงแต่ว่า โคตรรักมึงอ่ะ คือแบบอยากพูดที่แบบไม่ไม่ไม่ใช่เป็นความหมายที่แบบจะ service หรือว่าอะไรนะอันนี้พูดจากใจแล้วแบบว่า กูคิดมาตลอดเลยว่าถ้าเกิดแบบไม่มีมึงในวันนั้น กูก็ไม่มีทางมีวันนี้จริงๆ ขอบคุณมากๆ
ในภาพของกูเองกูก็ต้องบอกว่า กู กับมึงเราก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะมากเนาะ มีทั้ง เรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดี มีหลายอย่างที่เราเห็นตรงกัน แล้วบางครั้งก็เห็นไม่ตรงกัน แต่อย่างหนึ่งที่ กูชอบในตัวมึงมากแล้วกูพูดตั้งแต่ day one เลยที่รู้จักมึงคือ มึงเป็นคนที่มุ่งมั่น และมึงเป็นคนที่พุ่งชน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพูดเลยคือ กูขอบคุณมึงมากที่ ในความพุ่งชนของมึง มึงไม่เคยปล่อยกูไว้ข้างหลังเลย มึงไม่เคยทิ้งกูเลย ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ อยู่กับพวกเราสองคนมา ช่วยให้เราสองคนได้ มีวันนี้ แล้วก็ยัง ให้โอกาสได้เราสองคนได้ ทำงานด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ
Thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะพี่ๆสื่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง D N two Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ